สุดยอดไปเลยนะครับนี่โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมตามปกคลิปเลยนะครับก็วันนี้ก็มีแววเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยก็คือเขาได้เอาเป็นตู้ อี โว ใหม่เข้ามาแล้วนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยตู้ อี โว เนี่ยจะหมดในอีกสี่วันนั่นเองนะครับต่อจากตู้นี้ก็คือจะเป็นตู้สุ่ม skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับซึ่งอยู่ในธีมของฮาโลวีนนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปสุ่มกันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยลองไปดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับว่าเราจะต้องหมดเท่าไหร่แล้วก็ skin ปืนไหนที่น่าใช้ที่สุดใน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ในตู้ อี โว หน้านะครับหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามาดูผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยกันเลยกันนะครับใกล้จะถึงหนึ่งล้าน subscribe แล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปในเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกิจกรรมของฟรีในตัวเกมของเซิร์ฟไทยนะครับนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมปืนโหดสามนะครับก็สามารถมาเล่นสังหารศัตรูเพื่อรับของฟรีได้นั่นเองนะครับนี่ก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันเดียวนะคุณผู้ชมเออวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่สิบแม่นปืนโลกสถานอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟต่างประเทศกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตู้ อี โว ใหม่หมดเท่าไหร่ไปดูกันครับผมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมได้ทำการเติมเพชรมาจำนวนหนึ่งนะครับเป็น หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับก็ผมลืมอัดไปนะครับก็คือผมได้เป็นอ่าพิมพ์เขียวมาฟรีด้วยนะคุณผู้ชมก็แจกพิมพ์เขียวฟรีด้วยสำหรับเติมเงินไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับนี่ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่เองนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evil Pumpkin นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo ใหม่นั่นเองนะครับก็ผมเติมไป หนึ่งพัน เพชรก็ผมได้มาเลยนะครับเป็นพิมพ์เขียวหนึ่งชิ้นนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นแบบเติมรับพิมพ์เขียวฟรีนั่นเองนี่ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นของเซิร์ฟอินโดนีเซียเขานะครับเซิร์ฟไทยจะเติมแล้วก็ได้พิมพ์เขียวหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในหน้าตู้ Lucky Royale กันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับเป็นตู้ Evolution ใหม่เองนะครับจะหมดในอีกสามสิบห้าวันเลยนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมผมมีหนึ่งพิมพ์เขียวแล้วก็ผมไม่ได้สุ่มแต่อย่างใดนะครับก็บอกได้เลยว่าผมได้มาฟรีนั่นเองนะครับก็เติมเงินปุ๊บได้รับเลยนะครับโอเคครับผมก็รู้สึกว่าที่แพงที่สุดก็คือจะเป็นตัวสีแดงตัวนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าดีไซน์มาสวยมากๆเลยเอฟเฟกต์เนี่ยโอ้โหอลังการเหลือเกินนะครับโอเคเอาผมก็เดี๋ยวเรามาดูสลับตัวสีแดงนะครับใช้หินแปลงร่างถึงแปดลูกกันเลยนะครับแล้วก็จะเป็นพิมพ์เขียวอีกสี่ลูกเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ของเขาดีกว่าว่าจัดเต็มขนาดไหนนะครับนี่ เหมือนแบบค้างคาวรวมตัวกันนะครับนี่แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนอะไรคุณผู้ชมเหมือนตัวเก็บอะไรสักอย่างนะครับเหมือนยิงแล้วก็เก็บไว้นะครับเอ้ยเท่อะคุณผู้ชมนี่ดิดูดิดูดิเท่จริงคุณผู้ชมแล้วก็มีแบบเหมือนแม่มดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็อยู่ในธีมของฮาโลวีนเลยนะครับนี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับก็ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มอัตราในการยิงถึงสองหน่วยแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับตัวนี้ก็คือดีกว่าตัวสีม่วงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวสีม่วงนี่คือเพิ่มอัตราในการยิงสองหน่วยนะครับตัวนี้ก็คือเพิ่มความแม่นยำไปอีกนะครับเออตัวนู้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่มอัตราในการยิงสองหน่วยแล้วก็อะไรผมจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ตัวนี้ดีกว่าแน่นอนเลยนะครับถ้าแบบอ่าตัวนี้แต่ว่ามันก็ต้องหมดเยอะหน่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> มาดูกันที่ตัวสีส้มนะครับตัวนี้ก็คือมีเจาะเกราะด้วยนะระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็เจาะเกราะถึงสองหน่วยเลยนะครับตัวนี้ก็คือลดความเร็วขึ้นที่ด้วยนะปืนนี้ก็ <laughs> เดาไม่ออกจริงๆนะครับมันจะลดมันจะวิ่งช้ากว่าเดิมหรือยังไงเนี่ย ผมก็งงๆเหมือนกันนะ <laughs> มาดู xm แปด กันเลยแล้วก็ได้กันนะครับตัวนี้ก็เพิ่มอัตราในการยิงหนึ่งหน่วยนะครับเพิ่มระยะไปสองหน่วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเพิ่ม damage หนึ่งหน่วยแล้วก็ magazine สองหน่วยแต่ลดความเร็ว reload ไปนะครับอ่าต่างกับตัวนี้นะครับตัวนี้ magazine นะครับตัวนี้ลดความเร็ว reload นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์เขียวนะครับนี่พิมพ์เขียวอสูรฟักทองนั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองสุ่มดีกว่าว่างบ หนึ่งพันสองร้อย เพชรของผมเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างดีครับผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะผมก็สีแดงนี่แหละคือแบบตัวที่ top ที่สุดเลยนะครับแล้วก็เสียตังค์เยอะที่สุดและก็ดีที่สุดเลยนะครับถ้าจัดก็ถ้าเป็นไปไม่ได้เป็นเป็นสีแดงก็น่าจะเอาแบบพวกอ่าเพื่ออัตราในการยิงนี่แหละตัวไหนต่ำๆนะครับตัวนี้ใช้สี่ลูกเลยโหถือว่ายากนะครับเพราะว่าไม่ใช่เซิร์ฟหลักของเราซะด้วยนะครับผมก็ไม่มีเพชรเลยเนี่ย <laughs> โอเคได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลงสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับในงบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับจัดไปที่หกสิบ diamond ก่อนนะครับเพื่อแบบเอาของเกลือออกนะครับจัดไปปึ๊บ ปึ๊บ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 มาหรือเปล่าพิมพ์เขียวอุ๊ยใครเชิญมาฝรั่งเชิญมา <laughs> ตกใจหมดคุณผู้ชมนึกว่าได้อะไรแล้วโอ้โหไอ้นี่โอเคคุณผู้ชมเรากดไปที่ห้าครั้งดีกว่านะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าห้าครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาส drop เยอะกว่านะครับจัดไปสองร้อยสี่สิบเพชรนะครับปึ๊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 บอ่ะเฮ้ยโอ้โห <laughs> พี่อยากเกือบได้แบบอ่าเป็นหินแปลงร่างแล้วนะ โอ้โหเกลือเน้นๆ <laughs> โคตรแย่คุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคไปไปไป จัดไปที่หกสิบเพชรดีกว่าคุณผู้ชมผมว่าปึ๊บอุ้ย เอ้ยอ่าได้หินแปลงร่างมาหนึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมสามารถแลกได้หรือยังเนี่ย เฮ้ยผมยังแลกไม่ได้ผมต้องขายหินแปลงร่างอีกหนึ่งลูกนะครับจัดไปหกสิบเพชรก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับหกสิบเพชรก็ออกนะเฮ้ยถือว่าดีคุณผู้ชมผมได้สองลูกแล้วตอนนี้ผมสามารถแลกเป็นตัวสีม่วงได้แล้วนะคุณผู้ชมโอเคฮะโอเคฮะจัดไปต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บอุ้ย ได้อยู่ปึ๊บ โอ้โห จัดไปสองร้อยสี่สิบดีกว่านะครับคุณผู้ชมไม่ลีลาไม่ลีลาจัดไปคุณผู้ชมปั๊บปั๊บปั๊บพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวโอ้โหไม่ถึงคุณผู้ชมพิมพ์เขียวโอ้โห หมดหวังนะครับผมหมดหวังแล้วโอ้โหได้แต่แบบไอตัวโจ๊กเกอร์ตัวนี้นี่แหละไม่รู้ทำไมเนาะหกสิบเพชรครับผมคุณผู้ชมกดข้ามไปปุ๊บนี่ <laughs> ตาล่าคุณผู้ชมว้าย กดไปหกสิบไปปุ๊บหูหูหู สามร้อยแปดสิบห้า diamond คุณผู้ชมจัดไปหกสิบเพชรปั๊บ จัดไปหกสิบเพชรปุ๊บโอ้โห <laughs> มันเป็นอะไรนักหนานะครับกับไอตัวโจ๊กเกอร์ตัวนั้นนะครับจัดไปคุณผู้ชมหกสิบเพชรปั๊บ <laughs> สองร้อยห้า diamond นะคุณผู้ชมเรามีโบนัสเติมเพชรไหมวะ แหม นี่มันมีแพ็กเกจเติบโตมาด้วยนะคุณผู้ชมเซิร์ฟนี้ก็คือก็กลับมาแล้วนะครับแพ็กเกจเติบโตเซิร์ฟไทยก็ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับหวังว่าคุณผู้ชมชอบแน่นอนเลยสำหรับอ่าแพ็กเกจเติบโตก็คือราคาสามสิบห้าบาทเนี่ยก็คือได้รับหมดเลยนะครับ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับ หนึ่งพัน เพชรเป๊ะนั่นแหละเออคุณผู้ชมก็ดีมากแพ็กเกจเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับคนที่เลเวลสามสิบขึ้นไปนั่นเองนะครับนี่เลเวลน้อยไปก็คือผมไม่ผมไม่คุ้มแน่ถ้าผมเติมไปก็คือสามสิบห้าบาทได้แค่ไม่กี่ร้อยเพชรเองครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรเออน้อยไปคุณผู้ชมจัดไปคุณผู้ชมสำหรับอีกหกสิบเพชรนะครับคุณผู้ชมเราต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ หกสิบเพชรครับคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ข้ามแล้วไม่ข้ามแล้วมันต้องมาแล้วแหละพิมพ์เขียวขอพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวโอ้ย โคตรลุ้นนะคุณผู้ชมโอ้โหหกสิบเพชรสุดท้ายครับจัดไป ปิดตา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 ว้าวว้าวว้าวปั๊บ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 โอ้โหจบกันคุณผู้ชมสรุปว่าเราได้ตัวสีม่วงมาแล้วนะครับก็คือจะเป็น X อ่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด Poison Pumpkin นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ตัวนี้ก็คืออ่า damage หนึ่งนะครับ magazine สองแล้วก็ลดความเร็ว reload ไปนะครับโอเคนะครับผมผมจะแลกไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับอ่าตัวสีม่วงตัวนี้นะครับก็ไม่เป็นไรผมชอบสีม่วงนะครับ <laughs> จริงๆก็อยากได้สีแดงนั่นแหละก็โอเคผมก็สุดยอดไปเลยนะครับนี่โอ้โหสวยจัดอ่ะเฮ้ยสวยคุณผู้ชมสวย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 โอเคใช้งานไปเลยแล้วกันนะครับสวยจริงคนนี้อ่าป้าสวมใส่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราแบบถือโกโก้กันหน่อยกันแล้วกันนะครับไหนๆก็ได้มาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail รอบๆกันก่อนนะครับนี่เห็นไหมเออก็สวยดีคุณผู้ชมดูดิ แต่ว่าผมอยากได้สีแดงนะเพราะสีแดงมันแบบตัวที่ top ที่สุดเลยแหละแต่มันก็แพงนั่นแหละคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมนี่น่ารักจัดอ่ะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตู้ Evolution ใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยผมคิดว่ามันจะมาในอีกสี่วันนะครับคุณผู้ชมก็รอกันเลยนะครับก็ลองไปเดาๆกันดูว่าอยากได้สีอะไรนะครับก็ตามนั้นเลยคุณผู้ชมก็คือตัวที่ดีที่สุดผมแนะนำให้เป็นสีแดงเลยนะถ้าใครอยากจัดอะแต่ผมว่า สามพัน เพชรขึ้นอะตัวนี้น่าจะเยอะนะครับใครที่มีอ่าหินแปลงร่างอยู่แล้วก็โชคดีไปนะครับในเซิร์ฟหลักของผมเนี่ยหินแปลงร่างแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ หินแปลงร่างหายากจัดอะช่วงนี้ผมมันใช้หินแปลงร่างเยอะอะคือนี่คุณผู้ชมก็ตอนนี้เพิ่มระยะกับเจาะเกราะแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะเจาะเกราะเหรอมันดีหรือเปล่ามันก็ต้องคงดีแหละคุณผู้ชมมันก็แพงอยู่นะของแพงมันก็ต้องดีแหละมั้ง โอเค ตัวต่อไปก็คือเพิ่มอัตราการยิงหนึ่งหน่วยแล้วก็ระยะอีกสองหน่วยนะครับสำหรับตัวสีเขียวแล้วก็ที่ผมได้มาก็คือจะเป็นตัวสีม่วงเองนะครับที่เพิ่มความอ่า damage เนี่ยหนึ่งหน่วยแล้วก็ magazine อีกสองหน่วยนะครับความเร็ว reload ลดลงไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมอ่า evolution ใหม่นะครับในตู้ evolution ใหม่ที่จะมาในอ่าเดือนตุลานี้นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอ่าฮาโลวีนนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยใครอยากให้ผมสุ่มอะไรอีกก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า